สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปการใช้งานคันนี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ ISEKI นะคะ รุ่น LAND MINI เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เครื่องยนต์เป็น โอ เอช วี ตัวใหม่แล้วนะคะ เก้าแรงนะคะ เพลาทดกำลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของน้ำมันก่อนนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะคะ แนะนำเป็น เก้าสิบห้า นะคะ ถ้าเป็น เก้าสิบเอ็ด มันจะกัดพวกสายลูกยางอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่แนะนำค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ สี่สิบ นะคะ นี้จะเป็นตัวเติมแล้วก็ตัวดูนะคะ ส่วนตัวถ่ายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันเกียร์กับโรตารี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ข้างล่างค่ะ คือตรงนี้นะคะ นี่ตัวล่างนะคะ ส่วนน้ำมันโรตารี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ ส่วนตัวถ่ายนะคะ อยู่ข้างล่างเหมือนกันค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันค่ะ สวิตช์นะคะ โชคแล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดโชคเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพรวนดินกันเลยค่ะ คันนี้ใบพรวนเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ยกชุดค่ะ คันนี้ยางสวยนะคะ จะเป็นยาง สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขอบเจ็ดนะคะ ตัวนี้มีเวทหน้ามาให้ด้วยค่ะ อันนี้ยกกระบังขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใบพรวนมันติดกระบังนะคะ เดี๋ยวเราปรับล้ออีกนะคะ ล้อนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยค่ะ ว่าต้องการประมาณไหนนะคะ แต่นี้เราจะปรับให้มันกินดินอีกค่ะ ถ้าลูกค้าจะค่อยๆพรวนก็ได้ค่ะ ผิวๆได้ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สองกันบ้างนะคะ เกียร์เกียร์สองก็ตบไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงสีแดงกับสีขาวนะคะ สีขาวก็คือจะเป็น low นะคะ สีแดงจะเป็น high ค่ะ พื้นที่ทำคลิปที่ร้านก็จะมีจำกัดนะคะ กำเลี้ยวอิสระสองข้างนะคะ ที่ทำคลิปค่อนข้างที่จะเละนะคะ เพราะว่า น้ำจากนาคนอื่นก็จะไหลมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบสาดดินกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรากลับกล่องโซ่ค่ะ อันนี้หมุนแฮนด์นะคะ นี่หมุนแฮนด์ไปอีกด้านก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็กลับกล่องโซ่นะคะ จะได้สาดดินจะได้รอบที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราใส่ไปแล้วไม่เข้าล็อกนะคะ ให้เราหมุนใบพรวนข้างล่างช่วยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเข้าล็อกนะคะ แล้วก็เปิดปีกกระบังขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าดินไม่เละก็จะสาดดินได้ดีกว่านี้นะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ